มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ส่องฟีดแบ็กชาวเน็ตนะคะ หลังแมทภีรนีย์ออกรายการ เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่มีแฟนคลับรักเหนียวแน่นนะคะ แต่ก็มีวายเจอดราม่ามาตลอด อย่างสาวแมทภีรนีย์ค่ะ ล่าสุดนะคะ เจ้าตัวได้มาร่วมสัมภาษณ์ พูดคุยสนุกผ่านรายการดังรายการหนึ่งนะคะ โดยสาวแมทได้พูดถึงชีวิต ที่เจอมรสุมดราม่าเรื่องของความรัก รุมกระหน่ำตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ จนกระทั่งรู้สึกได้ว่าเธอนั้นได้หายไปเลยค่ะ โดยแมทบอกว่าที่หายไปเพราะรู้สึกว่าอยากจะขออยู่เงียบๆดีกว่า ปฏิเสธงานละคร ปฏิเสธทุกอย่างไปหมดค่ะ ทั้งนี้ได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวความรักกับสงกรานต์เตชะณรงค์อีกด้วย แต่ไม่ว่าสาวแมทจะขยับตัวทำอะไร หลายคนก็ลุ้นว่าจะเจอดราม่าอีกไหม วันนี้เราจะขอพาทุกคนไปส่องความคิดเห็นของชาวเน็ต ที่เข้ามาชมคลิปดังกล่าวของสาวแมทนะคะ ที่หลายคนเห็นตรงกันว่าเธอนั้นเป็นผู้หญิงที่สวย และมีทัศนคติที่ดีมากค่ะ คอมเมนต์ของชาวเน็ตบางส่วนนะคะที่บอกว่า เราว่าส่วนหนึ่งดราม่าเพราะอีกฝ่ายวางตัวเรียบร้อย ส่วนแมทดูแรงๆตรงๆ กระสุนก็เลยมาตกที่แมทหนักมาก คนที่ดูแรงๆไม่ได้แปลว่าเขาต้องผิด หรือเขาไม่มีความรู้สึกนะ ชาวเน็ตบางทีก็เกินไป บางทีมันเป็นเรื่องคนสองคนเขาเข้ากันไม่ได้ก็จบไป มาเริ่มใหม่กับคนที่เขาเข้ากันได้มากกว่าก็แค่นั้นเอง ชีวิตมันไม่ใช่ละครที่ต้องมีนางเอกนางร้าย อ่ะ ก่อนอื่นต้องขอโทษคุณแมทจากใจ เพราะเมื่อก่อนในช่วงแรกๆเราก็เคยด่าแมทเพราะว่าฟังแค่ข่าว แมทดูลุกแรงๆไงอีกฝ่ายเขาก็เงียบ ซึ่งเขาไม่ได้ผิดอะไรนะ แต่ชาวโซเชียลสมัยนี้ใครโดนด่าอยู่ มาอ่านก็รุมกันไป อุปทานหมู่งี้ ใครเห็นต่างก็โดนรุมไปด้วย เราก็ติดตามผลงานของแมทมานานนะ ชอบสไตล์การแสดงของนาง ก็เลยเข้าไปคอมเมนต์ว่ายังไงก็สู้ๆนะ แค่เนี้ย ทัวร์ลงเราเลย เห็นตอนที่นางฟ้องคนที่ตามด่ายังแอบสะใจสมควรละ เราคือคนหนึ่งที่ให้กำลังใจแล้วก็เข้าใจแมทมาตลอด ตั้งแต่ตอนที่มีข่าวไม่เคยเบลมแมทเลย ข่าวที่บอกว่าเขาแยกกันอยู่แล้ว แม้ยังไม่ได้หย่าในตอนนั้นอาจจะเป็นการจัดการทรัพย์สิน แต่เขาไปกันไม่ได้แล้ว เราว่าผู้ชายก็มีสิทธิ์ไปชอบคนใหม่ค่ะ และมันก็ไม่ผิดเหมือนกันที่แมทจะรู้สึกตอบ เป็นกำลังใจให้ค่ะ ดีใจด้วยที่ผ่านมาได้ เพราะโดนหนักมากจริงๆค่ะ เป็นกำลังใจให้พี่แมทอยู่เสมอ เราเข้าใจในมุมของพี่แมททุกอย่าง ดีใจที่พี่แมทมาออกรายการได้เห็นพี่แมทเข้มแข็งสดใสขึ้นมากขนาดนี้รู้สึกแฮปปี้กับพี่แมทมากๆค่ะ ความจริง activity สงกรานต์กับของแมทนั้นคือคล้ายๆกันนะ อยู่ด้วยกันได้แหละ ก็น่าจะรักกันดีแบบลุยๆ ชอบปีน ชอบป่าชอบเขา ยอมรับว่าเป็นคนหนึ่งที่แอนตี้นางมากๆ พอมาดูเทปนี้รู้สึกสัมผัสได้ถึงการปรับปรุง ในตัวของนางหลายอย่างมากๆ นางดูเป็นคนจริงใจดีนะ น่ารักโก๊ะๆดี เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ ชอบที่แมทพูดนะ เรื่องการพิสูจน์ตัวเองเป็นคนที่มีความคิดเข้าใจโลก ไม่ได้ดูร้ายแรงเหมือนที่เขาพูดกันอย่างที่ว่า ไม่ควรฟังจากคำพูดของใครจริงๆ เสพข่าวอย่างมีสติ อยากให้ทุกคนมองแมทในมุมใหม่บ้าง และนี่คือข้อความบางส่วนนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ